ฟัง เสียงน่ากลัวมาก นี่คือน่าจะผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของชะนีนะครับผม ว่าพี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกผมมานะ ผมถามท่านว่าวันนี้ท่านมากี่คนนะท่านบอกว่า ท่านมา สองคนนะครับพี่ๆแต่ว่า ผมยังไม่เห็นเจออะไรเลยนะ ท่านบอกท่านมาสองคนนะ แต่ว่าผมลองมองรอบๆแล้ว ผมไม่เจออะไรเลยนะ นู่นครับพี่ๆมีเพชฌฆาตมาด้วยครับพี่ นู่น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  เพชฌฆาตอยู่นู่นนะ เอาไปหนึ่งนะผมจำไว้ต่อมันลีชี อ๋อผมถามว่าเขาจะไปด้วยไหมเพชฌฆาตจะไปด้วยไหมท่านบอกไม่ไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะผมวันนี้น่าจะพาพี่นะกลับมา ขอไปครับจะพาพี่นะกลับมาหาชาวลับแลนะครับพี่ๆเนื่องจากว่าท่านเนี่ยให้ผมเนี่ยมาหาท่านในวันนี้นะท่านเนี่ยพร้อมที่จะลงไปในหมู่บ้านแล้วนะก็อย่างที่ผมบอกไปจากคลิปที่แล้วนะครับผมว่าท่านบอกว่าถ้าอ่าอีกไม่กี่วันเนี่ยท่านจะว่างแล้วก็จะให้ผมเนี่ย พาลงไปในหมู่บ้านนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ท่านน่าจะว่างนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยท่านเนี่ยมาเข้าฝันผมนะครับผม ว่าให้ผมเนี่ยขึ้นไปรับท่านหน่อยนะท่านเนี่ยอยากจะลงมาที่หมู่บ้านนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใจกลางป่าแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางไปหาท่านเลยนะ ระหว่างทางก็ฝนมันไม่ตกอะพี่ฝนตกหน่อยๆนะ ไปเดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันนะครับผม นี่นะ ก็ทางก็จะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับพี่เพราะว่าทางพื้นมันจะแฉะๆนะ สัตว์มีพิษนะก็น่าจะมีค่อนข้างจะ เยอะเลย ท่านบอกว่าท่านเนี่ยว่างวันนี้นะครับผมก็อาจจะลงไปนะ ลงไป อืมลงไปที่หมู่บ้านนะครับผม อึ๊บ วันนี้ก็รีบเดินทางขึ้นมาเลยนะผมถึงอ่าแต่ถึงจะบอกผมรีบก็เถอะแต่ว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบเที่ยงแล้วนะผมเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝนเนี่ย ตกลงมานะพี่ๆก็เลยต้องรอให้ฝนเนี่ยหยุดก่อน เพราะว่าผมเดินทางมาไกลด้วยไงก็เลย ถ้าฝ่าฝนมาเลยนะมันจะทำให้ผมไม่ไม่สบายเอาได้นะ แดดเริ่มออกแล้วนะพี่ รีบเดินทางกันต่อครับผม โอ้ตกใจเลยพี่เมื่อกี้ ถ่ายพี่ดูไม่ทันนะ ระหว่างที่ผมเนี่ยเดินขึ้นมาเนี่ยผมได้ยินเสียง คล้ายๆอ่าชะนีนะพี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามีพี่คอมเมนต์นะบอกผมว่าเสียงที่มันน่ากลัวนะคล้ายๆเสียงชะนีนะ เสียงคล้ายๆกับที่ผมเจอที่ห้างเพื่อนเล็กใหญ่เลย เสียงแบบนั้นเลย คือเดินเดินอยู่ดีๆได้ยินเสียงร้องออกมาตกใจพี่ นึกว่าใครมากรีดในป่านะ เสียงคือหลอนมากเลย นี่ขนาดคือ เป็นช่วงกลางวันนะครับพี่ๆเสียงคือแบบน่ากลัวมาก เสียงมันดังมาจากข้างล่างนู่นนะครับผมพี่ๆ ก็ไกลพอสมควรแต่พอตั้งสติได้ก็ ผมก็พยายามนึกนะว่าเสียงเนี่ยผมเนี่ยเคยได้ยินที่ไหนนะ พอมันนึกออกก็คิดว่าอาจจะเป็นชะนีก็ได้ อ๋อผมคิดแบบนั้นนะ ไปเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางต่อนะครับผม ได้ยินไหมครับ เสียงร้องอยู่นะนี่แหละเสียงที่ผมได้ยินนะพี่ๆ เสียงคือน่ากลัวมากเลยนะ อันนี้คือ ผมเดินขึ้นมาไกลมากแล้วนะผม ฟัง เสียงน่ากลัวมาก นี่คือน่าจะผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของชะนีนะครับผม เพราะว่าพี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกผมมานะ แต่เสียงน่ากลัวจริงพี่นี่ขนาดเรา ผมเนี่ยเดินขึ้นมาไกลมากๆเลยนะเสียงมันมาจากข้างล่างโน่นนะครับพี่พี่ เสียงคือน่ากลัวมาก เอาจริงนะพี่ถึงตอนนี้ถึงผมรู้ว่าเป็นเสียงชะนีเนี่ยก็ ยังกลัวๆอยู่เลยนะ อันนี้ไม่ใช่ไม่กลัวนะยังแบบรู้สึกว่ายังกลัวๆอยู่เลย เพราะว่าเสียงเนี่ยมันหลอนมากๆนะตอนนี้คือเงียบไปแล้วนะพี่ ผมไม่รู้นะว่ามันร้องหาคู่ของมันหรือเปล่านะแต่ว่าอยู่กลางป่าแบบนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ ผมทำทำให้ผมระแวงคูณสองเลยนะพี่ ปกติผมเดินมาเนี่ยผมก็เรื่อยๆนะไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่พอได้ยินเสียงแบบนี้กลางทางเนี่ยก็คือกลัวอยู่เหมือนกันนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเสียงชะนีแหละ เดี๋ยวเราจะรีบเดินทางกันต่อนะครับพี่ๆก็ปล่อยให้มันร้องไปนะเราก็อย่าไปสนใจมันเราก็อย่าไปคิดมากนะครับผม ไปเดินทางกันต่อครับผม เรามาถึงแล้วนะครับผมพี่ๆ วันนี้ถึงจะมีเสียงอะไรเราก็ต้องไม่กลัวนะเพราะว่าภารกิจของเราวันนี้ก็คือ พาชาวลับแลเนี่ยกลับไปเที่ยวที่หมู่บ้านนะครับผม ต้องพยายามนิ่งๆเข้าไว้ ท่านครับ ท่าน ท่านครับ วันนี้อ่าวันนี้ผมไม่ได้พกใบมุ้งใบไม้มาด้วยนะใบไม้ที่ท่านให้ไว้นะ คือยังอยู่นะครับผมแต่ว่า กรอบมากแล้ว ไม่ได้พกมาด้วย คือผมคิดว่าถ้า ผมเนี่ยพกใบไม้ด้วยเนี่ยอาจจะเจอตัวท่านง่ายขึ้นนะ แต่ทีนี้คือใบไม้เนี่ยมัน ผมไม่รู้นะว่าพี่ๆมีวิธีหรือเปล่าตอนตอนนี้คือมันกรอบหมดละผมเนี่ยม้วนเอาไว้ครับพี่แล้วก็เอาด้ายเนี่ยพันเอาไว้แล้วก็เก็บไว้ที่หิ้งพระนะเพราะว่าถ้าผม นำมาด้วยนานๆเนี่ยมันผมกลัวว่ามันจะ ถ้าไปกระแทกกับอะไรนะกลัวว่ามันจะแหลกนะครับผม อย่างตอนที่ผมไปหาหน่อไม้เนี่ยก็ต้องแบบ ดูแลดีมากเลยนะวันนี้มาก็เลยไม่กล้าพกใบไม้ที่ท่านให้มาด้วยนะ กลัวมันจะแหลกก็เลยเอาไว้ที่หิ้งพระนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการ อรอท่านนะครับผม ท่าน ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะพี่ๆเพราะว่า นี้ผมเองก็ต้องใช้ความอดทนด้วยนะคนดูเองก็ต้องใช้ความอดทนด้วยนะผมเพราะว่าเราไม่มั่นใจนะว่าท่านเนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่ จะออกมาเราก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ ใครมาฟันไม่รู้พี่ตอกไม้นะ มีรอยฟันด้วย เดี๋ยวจะลองปีนขึ้นไป บนก้อนหินดูนะ ไอ้ก้อนหินก้อนนี้ที่ผมเกือบตายเพราะเพชฌฆาตนะ มันไล่ฟันผมไอ้พี่ อ้าว โหสูงมากเลย แล้วก็ล่าสุดที่ผมเจอเพชฌฆาตก็คือเจอตรงนู้นนะครับผม ครั้งสุดท้ายมั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลายรอบน่าน่าจะนานละ เสียงอะไรวะ น่าจะนานมากแล้วที่ผมเจอเพชฌฆาตเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ถ้าผมเจอเพชฌฆาตตัวต่อตัวเนี่ย เขาจะทำร้ายผมหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะ มานั่งพักกันก่อน ครับพี่ๆก็ระหว่างที่ผมนั่งรอเนี่ยผมก็ ยังได้ยินเสียงชะนีร้องอยู่นะพี่แต่ว่า เสียงเนี่ยไกลมากเลยนะเสียงมาจากด้านล่างนู่นเลย ก็คือเป็นตีนเขาเลยนะ เสียงมันยังร้องแล้วก็ ผมไม่รู้ว่ามันโดน ต้องบอกว่าไงโดนล่าอยู่หรือเปล่า โดนล่าก็คือโดนพวกพรานเนี่ยไล่ยิงหรือเปล่านะมันถึงร้องแบบนั้นนะ หรือว่าไอ้ชื่อเอออีกอย่างก็คืออาจจะร้องหาคู่ของมันนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้นะว่า เป็นแบบไหนแต่ว่าเสียงมันร้องนานมากเลยนะพี่ ผมมาเนี่ย ป่าแห่งนี้ผมไม่เคยได้ยินเสียงชะนีเลยนะนี่เป็น ครั้งแรกของผม หรือคิดอีกแง่หนึ่งก็คือมันอาจจะย้ายถิ่นฐานหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะพี่ ตอนนี้รอมาได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะประมาณยี่สิบห้านาทีแล้ว รอมาก็ดูเวลาตลอดนะ วันนี้อาจจะมีเสียงพวกยุงพวกแมลงรบกวนบ้างต้องขออภัยพี่นะครับผมเพราะว่าในป่าลึกแบบนี้มันก็มีแมลง เยอะเป็นธรรมดาเนาะ พยายามมองหาอยู่ โอเคก็เดี๋ยว อ่ารอกันต่อไปพี่ พี่ๆครับเรารอมาชั่วโมงครึ่งนะ ผมเนี่ยเห็นท่านแล้วนะผม ชั่วโมงครึ่งไม่เสียเปล่านะ นู่นนะครับพี่ไกลๆนะตอนนี้คือแดดน่ะ จ้าเลยนะ คือรอตั้งแต่ฟ้าครึ้มนะตอนนี้แดดน่ะออกแล้วนะ ท่านเดินไปนู่นแล้วผมจะลงไปต้อนรับท่านหน่อยนะครับผม ท่านครับ ท่าน ขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่ ทำไงต่อวะเนี่ย ผมไม่รู้ทำไงต่อนะ มันไม่มาใช่เลย ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อท่านบอกว่ามาตามนัดเลยนะขอโทษที่มาช้านะท่านบอกประมาณเนี้ย รู้ไหมอ่า เว้ยเว้ยครับพี่อ่ะ อ๋อท่านบอกว่าท่านมีติดธุระนิดหน่อยก็รีบเคลียร์ธุระ ทางอีกฝั่งเสร็จแล้วก็ท่านก็เลยรีบมาเลยนะครับผม อ๋อไม่รู้นะว่าอ่าแล้วพูดอะไรเดี๋ยว เฮ้ยเผลอ เสียดายมากครับพี่ๆก็คือผมเนี่ยถามว่าอ่าเด็กๆอยู่ไหนนะก็คือลูกท่านเนี่ยอยู่ไหนเขาบอกว่าท่านบอกว่าอยู่ด้านในนะท่านลูกท่านไม่ได้ไปด้วยนะผมก็มีแค่ท่านนะที่อยากลงไป เยี่ยมอ่าที่หมู่บ้านนะครับผมวันนี้ลูกท่านไม่ได้มาด้วยนะ จริงๆนะผมเนี่ยอยากให้อ่าเด็กๆนะมาเที่ยวที่หมู่บ้านด้วยนะครับผมก็น่าจะชอบนะเพราะมีพวกปลาด้วยหมูด้วยแต่ทีนี้ก็คืออาจจะเกิดแบบ ด้วยความด้านอ่าด้านความปลอดภัยด้วยมั้งพี่ก็คือเป็นห่วงลูกเขาด้วยแหละ ก็เลยมาแค่อ่าตัวท่านคนเดียวนะ โยมาแล้วก็คุยกันเลย นี่นะ นี่เลย ผมถามท่านว่าวันนี้ท่านมากี่คนนะท่านบอกว่า ท่านมา สองคนนะครับพี่ๆแต่ว่า ผมยังไม่เจออะไรเลยนะ ท่านบอกท่านมาสองคนนะแต่ว่าผมลองมองรอบๆแล้ว ผมไม่เจออะไรเลยนะ ยังไม่ได้อยู่ ไม่เลี้ยงแทงลูกนะไปทางเพียงเชื่อแล้วก็วันนี้นะต้องบอกพี่ก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้นำของฝากอะไรมาให้ท่านเลยนะผมวันนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะผมเพราะว่าที่บ้านนะไม่มีอะไรที่จะนำมาฝากท่านได้เลยนะเราก็ตั้งใจว่าจะมารับท่านลงไปที่หมู่บ้านอยู่แล้วก็ เดี๋ยวอ่าให้ท่านที่หมู่บ้านตอนกลับเลยก็ได้นะครับผม พี่ๆครับ ผมเจอนะ เจอบางอย่าง ผมรู้ว่าทำไมท่านมาไม่เป็นไร ผมไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ ผมรู้ว่าทำไมท่านมาสองคนนะพี่ๆ ก็ นั่นนะครับผม ผมรู้แล้วนะว่าทำไมท่านบอกว่าท่านมาสองคน นู่นครับพี่ๆ มีเพชฌฆาตมาด้วยครับพี่ นู่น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  เพชฌฆาตอยู่นู่นนะ เอาไปนะผมจำไว้ต่อมันลีชี อ๋อผมถามว่าเขาจะไปด้วยไหมเพชฌฆาตจะไปด้วยไหมท่านบอกไม่ไปนะครับผม ตอนนี้ท่านกำลังไล่เพชฌฆาตกลับไปนะ ให้กลับไป ก็เดี๋ยวท่านน่าจะไปคนเดียวนะโอเค ก็รีเกิร์แล้วไหมอ่ะ อืมถ้าบอกท่านไปคนเดียวนะครับผม เพชฌฆาตไม่เกี่ยวนะ โอเคก็ ท่านกำลังจะเดินทางกลับนะครับผม ไม่ใช่เดินทางกลับเดินทางลงไปยังหมู่บ้านนะ ก็เดี๋ยวจากนี้เราก็จะรีบเดินทาง เพชฌฆาตไม่อยู่นะเพชฌฆาตน่าจะเข้าเมืองลับแลแล้วนะครับพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะรีบพาท่านเนี่ยกลับไปยังหมู่บ้านนะ ท่านน่าจะชอบ ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่า เหมาะมากที่เป็นทางเข้าเมืองลับแล ต้นนี้คือต้นมะขามนะครับพี่ๆ ต้นมะขามนะแล้วก็ต้นนี้ก็ ใช่นะต้นนี้ด้วยต้นเล็กเนี่ยที่โดนฟันเนี่ยนะ ก็คือเป็นต้นมะขามเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยเหมาะมาก ตอนนี้ท่านนำ ปกติเนี่ยผมจะนำทางท่านนะตอนนี้คือท่านเนี่ยนำทางผมแล้วนะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยไม่รู้นะครับว่าท่านจะลงไปที่หมู่บ้านเนี่ยกี่วันนะ แล้วแต่อารมณ์ของท่านนะแต่ท่านบอกว่าท่านน่าจะ อืม ท่านน่าจะไปไม่นานมากนะครับพี่ๆเพราะว่าท่านเองก็ ยังมีธุระที่เมืองฝั่งนี้นะพี่ๆโอ้ย ก็โอเคเดี๋ยวเราก็จะรีบเดินทางกันนะครับผมเดี๋ยวไปถึงหมู่บ้านเดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนนะครับผม โอเคครับพี่ๆตอนนี้เราก็เดินลงมา ไม่ห่างจากพื้นที่มากเท่าไหร่นะแต่ว่า ท่านเนี่ยหายไปแล้วนะครับผม ก็คือเดินผ่านต้นไม้เลย ก็ถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยผมเองก็ตกใจนะแต่ว่ารอบนี้ก็คือ เป็นรอบที่สองแล้วผมก็เลยเริ่มจะชินแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราก็เดินลงไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจนะครับผมเดินลงไป อ่าตามเลาะป่าไปเรื่อยๆเพราะว่าท่านเองก็ตามหลังเรามาเรื่อยๆแหละเพียงแค่ว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับผมท่านเนี่ยอาจจะแบบโผล่บนต้นไม้มั่งอะไรมั่งเนี่ย มันก็เป็นนิสัยของท่านอยู่ละ ส่วนเราก็จะรีบเดินทางเลยเพื่อไม่ให้มันช้าจนเกินไปนะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็รีบเดินทางกันต่อเลยเดี๋ยววันนี้ฟ้าเป็นใจมากเพราะว่าฟ้าเปิดฝนไม่ตกด้วย เดี๋ยวเรารีบเดินทางก่อนที่ฝนมันจะตกดีกว่า